สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง A lot of, A little แล้วก็ A few ค่ะ ในส่วนแรกนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่อง A lot of, A few, A little มีสามคำนี้นะคะ ใช้แตกต่างกันอย่างไร วันนี้นะคะ ลิซ่าสอนเองค่ะ รูปประโยคนะคะ บอกเล่า บอกว่ามีคำนามอยู่จำนวนมากหรือจำนวนน้อย เอ่อ เราจะแต่งประโยคนะคะ ในการบอกว่ามีอาหารหรือเครื่องดื่มเนี่ยอยู่มากน้อยแค่ไหนนั่นเอง ทีนี้สามคำนี้เราจะต้องแบ่งการใช้ค่ะ เอ่อ แบ่งการใช้ มาดูอันแรกนะคะ เราจะใช้คำนามนับได้ ที่บอกว่าจำนวนมาก โอเค เรามาดูจำนวนมากก่อน นี่คือจำนวนมากนะ มีสองอันแบ่งเป็นนับได้กับนับไม่ได้ ถ้านับได้ คำนามนับได้อย่างเช่น tomatoes นับได้ใช่ไหมคะ เราบอกว่ามันมากก็คือใช้คำว่า a lot of a lot of คือจำนวนมาก แล้วก็คำนามนับได้ด้วย ทีนี้จำนวนมากอีกอันนึง ใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ คำนามที่นับไม่ได้ จะใช้คำว่า อันนี้เป็น bacon นะคะ นับไม่ได้เนาะ จะใช้คำว่า a lot of a lot of สังเกตอะไรไหมคะ คำเดียวกันเลย อ่า คำเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นจำนวนมากทั้งนับได้ และนับไม่ได้ จะใช้คำว่า a lot of เหมือนกันเลย ส้มเยอะ มะเขือเทศเยอะ กุ้งแห้งเยอะ กล้วยเยอะ หลาย ๆ อย่างนะคะ a lot of หมดเลย a lot of tomatoes, a lot of bananas, a lot of papaya, a lot of cowpeas นะคะ นับไม่ได้ก็ใช้ a lot of เหมือนกันจำนวนมาก a lot of bacon, a lot of chicken, a lot of butter, a lot of honey เออ ได้หลายอย่างเลย ต่อไปด้านล่าง เป็นจำนวนน้อยละ จำนวนน้อย จำนวนเล็กน้อย อันนี้คือน้อยนะคะ ถ้ามันน้อย จะแบ่งออกเป็นสองคำไม่เหมือนกัน อันนี้ใช้ไม่เหมือนแล้วนะ ด้านนี้เป็น a few ด้านนี้เป็น a little A few ใช้กับคำนามนับได้ A few ใช้กับนับได้ นักเรียนสังเกตว่า a few สองพยางค์ใช่ไหมคะ ก็คือนับได้ A few นับได้ A few นับได้ จำนวนน้อยนะ มีแค่ สองถึงสาม ชิ้นถือว่าน้อยนะคะ สองถึงสาม ชิ้นถือว่าน้อย แต่ถ้า สี่ ชิ้นขึ้นไปถือว่าเยอะนะคะ จะใช้ A lot of ต่อไปมาดูด้านนี้ A little A little สามพยางค์ A little คู่กับนับไม่ได้ นับไม่ได้ สามพยางค์เท่ากัน A little นับไม่ได้ A little นับไม่ได้ A few นับได้ อ่า สองพยางค์กับสามพยางค์ เราจับคู่ได้ละ เรารู้แล้วว่าอะไร นับได้ อะไรนับไม่ได้ ทั้งสองอันนี้เป็นจำนวนเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าจำนวนมากใช้ A lot of คำเดียวเลยเหมือนกันเลย เนยมีจำนวนน้อย แซนด์วิชมีจำนวนน้อย โอเคนะ อย่าสับสนนะคะ นักเรียนเซฟภาพนี้เอาไว้ใช้ได้เลยค่ะ เรามาทดสอบความเข้าใจกันนิดนึงว่าเมื่อกี้เราเข้าใจจริงหรือเปล่า มีเจ็ดข้อ โอเคค่ะ คำแรก A lot of แปลว่า มากหรือน้อยคะ A lot of A lot of แปลว่า มาก อ่าฮะ เอาแบบเต็มๆเลยดีกว่าเนาะ จำนวน มาก A lot of คือจำนวนมาก ต่อไป A few แปลว่าจำนวนน้อยหรือจำนวนมากคะ A few จำนวนน้อย A few คล้ายๆแบบจิ๋วๆอะไรเงี้ยค่ะ เล็กๆน้อยๆ จำนวนน้อย ต่อไป A little A little แปลว่าจำนวนมากหรือจำนวนน้อยคะ little ก็คือจำนวนน้อย จำนวนน้อยนะคะ นักเรียนจำได้ไหมว่าแยกอย่างไร จำนวนน้อยมีสองอันเนาะ เออ แต่ a few a little อันไหนนับได้ อันไหนนับไม่ได้คะ A few สองพยางค์ A few ก็คือนับได้ A few นับได้ A few นับได้ A little นับไม่ได้ A little เออ นับไม่ได้ โอเค จำนวนน้อยมีสองคำแยกระหว่างนับได้กับนับไม่ได้ ต่อไปข้อสี่ number four หาก eggs มีจำนวนมากจะต้องใช้คำว่าอะไร eggs มีจำนวนมากจะต้องใช้คำว่าอะไร เรามาดูก่อนว่า eggs ไข่ใช่ไหมคะ ไข่จำนวนมาก มีกี่คำ จำนวนมากมีกี่คำ มีคำเดียว จำนวนมากมีคำเดียวนี่ไงคะ จำนวนมากมีคำเดียวก็คือคำว่า A lot of เออจำนวนมากใช้ง่ายเลย A lot of มีแค่คำเดียว Next number five หาก cowpeas มีจำนวนน้อย จะต้องใช้คำว่าอะไร Cowpeas มีจำนวนน้อย จำนวนน้อยมีสองคำ แล้วอะไรล่ะ นับได้หรือนับไม่ได้ เราต้องมาดูที่สิ่งของอาหารที่เขากำหนด Cowpeas นับได้หรือเปล่า นี่ไงคะ เติม s อยู่แสดงว่านับได้ ถ้านับได้ นับได้ ใช้ a A few นับได้ใช้ a few ต่อไป Fish หาก fish มีจำนวนมาก จะต้องใช้คำว่าอะไร จำนวนมากแน่นอนมีคำเดียว คำเดียวก็คือคำว่า A lot of ง่ายเลย อะไรที่เป็นจำนวนมากเราใช้ a lot of อย่างเดียวจบเลย สุดท้าย หาก lemonade หาก lemonade มีจำนวนน้อย จะต้องใช้คำว่าอะไร จำนวนน้อยมีสองแบบ สองแบบคือนับได้กับนับไม่ได้ใช่ไหมคะ lemonade คืออะไรคะ Lemon มะนาวใช่ไหม lemonade คือน้ำมะนาว น้ำมะนาวนับได้หรือเปล่า น้ำเป็นของเหลวใช่ไหมคะ นับไม่ได้ โอเค นับไม่ได้ สามพยางค์นับไม่ได้ ใช้ a little เออ นับไม่ได้ใช้ a little เพราะฉะนั้นใช้เป็น a little a little โอเค อันนี้คือถ้าเราตอบถูกนะคะ คือเราเข้าใจแล้วนั่นเอง เรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ เราจะนำคำ a lot of a few กับ a little นะคะ มาใช้ในการแต่งประโยค จากคราวที่แล้วนะคะ เราเอ่อเราไม่ได้ระบุนะคะว่าของที่มีอยู่จำนวนหนึ่งเนี่ย มีเยอะมากน้อยแค่ไหน เราจะใช้คำว่า some ใช่ไหมคะ There are some cowpeas. There are some chilies หรือของที่นับไม่ได้ There is some soda. There is some pizza ประมาณนี้นะคะ มีอยู่จำนวนหนึ่งแต่ไม่ได้ระบุว่ามีมากน้อยแค่ไหน วันนี้เราจะมาดูว่ามันมีมากน้อยแค่ไหนค่ะ ข้อแรกนะคะเป็น dry shrimps dry shrimp ก็คือกุ้งแห้ง ดูจากรูปได้เลย ดูจากรูปได้เลย ถ้ามันมีแค่สองสามชิ้น คือมันน้อยใช่ไหมคะ แต่อันนี้เยอะไหม เยอะนะเนี่ยเป็นกำเลย เพราะฉะนั้นมีจำนวนมาก จำนวนมากมีแค่คำเดียวนะคะ ก็คือคำว่า a lot of จำนวนมากมีคำเดียวคือ a lot of เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เป็น there are a lot of dry shrimps. There are a lot of dry shrimps เติม s ด้วย เพราะว่าคำนามมันนับได้เราก็ใช้ there are ถูกไหมคะ There are ใช้กับคำนามนับได้เนาะ There is ใช้กับคำนามที่นับไม่ได้อ่ะมาดูข้อถัดไป เป็นกุ้งแห้งเหมือนเดิม แต่มีแค่สองตัวเองค่ะ มีสองตัว แสดงว่าอันนี้เยอะหรือน้อยคะ มีแค่สองตัวก็แสดงว่าน้อยนะคะ น้อย เป็นคำนามที่นับได้ก็คือเราใช้ there are ไว้ก่อนเลย คำนามนับได้ใช้ there are ไว้ก่อนเลย ถ้าจำนวนน้อยและนับได้ น้อยและนับได้ เราก็ต้องแยกออกมาเป็นสองอันใช่ไหมคะ มี a few กับ a little ให้เลือก นับได้ก็คือ a few อ่านับได้ใช้ a few สองพยางค์เหมือนกัน ก็คือ there are a few dry shrimps. There are a few dry shrimps. ต่อไปข้อที่สามค่ะ ในรูปคือเค้กเนาะ เค้ก เค้กนี่นับไม่ได้นะคะ นับไม่ได้ ก้อนใหญ่ สังเกตดูจากขนาดเอาละกันเนาะ ก้อนใหญ่ เพราะฉะนั้นน่าจะเยอะหรือน้อย ก็น่าจะเยอะ โอเค ก็น่าจะเยอะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเยอะ มีคำเดียวให้เลือกค่ะ โอเค คำนามนับไม่ได้นะคะ เราก็จะขึ้นต้นด้วยมี there is ใช้ there is นะคะ ใช้กับคำนามนับไม่ได้ there is there are นะคะ แปลว่ามี แต่อันนี้นับไม่ได้ใช้ there is there is มีเค้กอยู่จำนวนเยอะเลย ก็จะใช้ there is a lot of there is a lot of cake there is a lot of cake มีเค้กอยู่จำนวนมาก ต่อไปอีกหนึ่งข้อ เค้กเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นชิ้นน้อย เค้กชิ้นน้อย เราจะถือว่ามันน้อยนะคะ มีปริมาณน้อย โอเค มีเค้กอยู่ปริมาณน้อย อะไรแปลว่ามี there is เพราะว่าเค้กนับไม่ได้ นับไม่ได้ใช้ there is มีเค้กอยู่จำนวนหนึ่ง แต่อันนี้เราบอกว่ามีเค้กอยู่จำนวนน้อยใช่ไหมคะ เราจะระบุปริมาณด้วย นับไม่ได้ใช้ a อะไรคะ A few หรือ a little นับไม่ได้ ก็ต้องเป็น a little สามพยางค์เหมือนกัน นับไม่ได้ a little โอเค เพราะฉะนั้นเป็น there is a little cake. There is a little cake. ง่ายไหมคะ พอได้เนาะ แบ่งนะคะ แบ่งคำใช้ให้ถูก ครูมีใบงานให้นะคะ สิบ ข้อ เป็นใบงานเรื่อง a lot of a few a little ให้นักเรียนแบ่งให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวใบงานครูจะโพสต์ลงไปในกลุ่มไลน์ให้นะจ๊ะ โอเคค่ะ วันนี้คุณครูลิซ่าก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย